จังหวะนี้เพื่อนโดนต้องลงไปช่วยนะครับผมฮะวิ่งตามลงไปครับผมเลื่อยก็ไม่หวั่นนะฮะเพื่อนสำคัญขวานะครับ เรามีไฟฉายนะครับผมส่องหน้ามันทีนึงฮะให้มันตาผ้านะครับผมแล้วเราก็วิ่งหนีขึ้นมานะครับผม เราควรรอดูท่าทีจังหวะของมันก่อนนะครับว่าเขาจะทำอะไรต่อนะฮะ แอบเนียนๆนะครับ killer เขานึกว่าผมอยู่ข้างล่างนะฮะเปิดตู้ใหญ่เลยครับเดี๋ยวเรารอจังหวะเปิดตู้อีกสักรอบสองรอบครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปช่วยเพื่อนนะฮะ ค่อยๆย่องแบบเงียบๆนะฮะ โอเคครับเขาเปิดตู้ที่3นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะเดินขึ้นมาเปิดตู้ที่4ครับไปแอบใต้ตีนเขาครับเผื่อเขาจะไม่เห็นนะฮะเอาติดติดติด โอ้โหงานงอกจังหวะนี้ต้องใช้ step 180องศาครับโอ้โหวิ่งผ่านมาได้ฮะจังหวะนี้ช่วยเพื่อนได้เลยครับเอาละครับทีนี้ก็ชีวิตใครชีวิตมันแล้วฮะ หลอกซ้ายหลอกขวาครับหลอกแต่ผมจะหลอกทางขวาวนทางซ้ายนะโอ้โห ติดเสาไปหนึ่งทีนะฮะเอาแต่เพื่อนขึ้นมาไม่ได้นะฮะโอ้โหเพื่อนเขาไม่รู้หรือเปล่าว่าเพื่อนอยู่ละโอ้โหเต็มหน้าขนาดนั้นไม่รู้ได้ยังไง ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ juke โรงฆ่าหมูแบบง่ายๆนะครับผม juke แบบ infinity นะครับผมมือใหม่หัด juke ก็สามารถหัด juke กันได้นะครับแบบนี้ก็จะมีโรงฆ่าหมูที่สามารถ juke ในโรงฆ่าหมูได้ถึง2ฝั่งกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหน้าต่างนะครับผมจะสุ่มปิดจะสุ่มเปิดนะฮะแต่ถ้าเปิดนี่ก็ juke มันอยู่นะครับผีตามยากอยู่นะครับยกเว้นผี The Nurse นะฮะไม่ต้อง juke เลยทั้งนั้นนะครับผม blink ข้ามมาได้ตลอดนะครับแต่ในที่นี้ที่ผมจะมาสอนก็คือเป็นหน้าต่างที่เปิดตลอดนะครับผมไม่มีทางปิดแน่นอน 1,000,000% นะครับ จังหวะนี้ครับเห็นหน้าต่างตรงนี้ไหมฮะหน้าต่างตรงนี้ที่ใกล้ๆทางเข้าชั้นใต้ดินนะครับผมบางด่านก็จะสุ่มชั้นใต้ดินอยู่ข้างๆตรงนี้นะฮะเราสามารถวิ่งวนตรงนี้ได้นะครับผมแต่สังเกตดีๆนะครับถ้าเราวิ่งผ่านหนึ่งช่องแอร์ฝั่งเนี้ยฮะตรงที่ผมวิ่งมาถึงเนี่ยฮะถ้า killer ยังไม่วิ่งตามมาก็ให้คอยดูนะครับว่าเขาอาจจะไปดักหน้าก็ได้นะครับแต่ถ้าเขาวิ่งตามมาเรื่อยๆแบบนี้เราก็วิ่งวนไปแบบนี้เขาก็จะตามเราไม่ทันนะครับเพราะว่าความเร็วจากที่คำนวณมาแล้ว ก็วนวิ่งวนถึงพอดีฮะเนี่ยฮะดูฮะ killer ต้องคอยดูนะครับว่า killer ตามมาหรือเปล่านะฮะถ้าไม่ตามมาแล้วเราวิ่งตั้งหน้าตั้งตาวิ่งนะครับก็อาจจะดักหน้าอยู่อีกฝั่งก็เป็นได้นะฮะ trick นี้ pro player หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับแต่ว่ามือใหม่บางคนไม่รู้นะฮะก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับผมแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscibe ไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ